ก็ข้าพเจ้าก็กำหนดจิต ไว้ที่ปลายจมูกแล้วข้าพเจ้าก็นั่ง ตั้งหน้าตั้งตาดับผัสสะถึงแม้ว่าที่ดับผัสสะอยู่เขาก็จะมี วิตกวิจารขึ้นมาใช่ไหมคะข้าพเจ้าก็ดับผัสสะขึ้นเขาลงเขา ช่วงแรกก็นั่งดับผัสสะขึ้นเขาลงเขาไปค่ะนั่งดับ นิวรณ์ห้านั่งดับกามสัญญาระหว่างวัน ค่ะท่านอาจารย์ ดับไปเรื่อยๆแล้วเขาก็เริ่ม มีอาการสงบระงับอยู่ที่ภายในจิตในใจค่ะแล้วเขาค่อยๆจิตใจที่เขาหม่นหมองเขาค่อยๆ สว่างขึ้นมาค่ะเขาก็จะเริ่มสว่าง ขึ้นแล้วก็ ลมหายใจเขาก็เริ่มเบาละเอียดแล้วก็เริ่มมีความสุขที่กายอะค่ะก็เริ่มมีความสุขเบาสบาย ค่ะแล้วก็มีความผ่องใสแห่งจิตในภายในขึ้นมาค่ะก็เลยฟันธงว่าเป็นอาการปราโมทย์เลยกำหนด ชื่อพระสูตร
นิวรณ์ห้าหลับไปตอนไหนอ่ะ
หลับไปตอนที่นั่งดับผัสสะขึ้นเขาลงเขาเนี่ยแหละค่ะไป
สาธุ
ประมาณ 30-40 นาทีนะคะรอบนี้ใช้เวลานานนิดนึงค่ะเพราะว่าผัสสะระหว่างวันเยอะค่ะก็ผ่านไป
สาธุ
30-40 นาทีเนี่ยที่นั่งดับขึ้นผัสสะขึ้นเขาลงเขาแล้วก็ กำหนดสมา จิตไว้ที่ปลายจมูกเนี่ยค่ะแล้วเขาก็เริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ เริ่มเกิดเป็นสุขเวทนาแล้วก็ผ่องใสอยู่ในจิตในใจค่ะเป็นอาการปราโมทย์ค่ะท่านอาจารย์
ปราโมทย์มีอาการอะไรบ้างล่ะ
มีความสุขนะคะมีความเบิกบานใจค่ะมีความผ่องใส ขึ้นมาค่ะท่านอาจารย์
มีอะไรอีกเปล่า
อาการปราโมทย์เหรอคะ ก็กายเขาก็เริ่มเบาสบายค่ะลมหายใจเขาก็เริ่มละเอียดค่ะ
มีอะไรไหม
แล้วก็ต้องมีองค์ตอนแรกก็คือองค์นิวรณ์ห้าเขาต้องหลับไปค่ะ
มันต้องมีปิติในใจเนาะ
มีปิติด้วยค่ะเป็นความสุขมีปิติ
ในใจ
ค่ะ
ใจสงบใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มีความสุขสุขนาก็จะเกิดชั่วครู่ เพราะนั้นธรรมต้องไหลไปสู่ธรรมเพราะนั้นก็เข้าไปสู่ระบบอะไร มีสุขเวทนาทุกขเวทนาแล้วต้องมีอทุกขมสุขใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีไหมของท่านมีตามนี้เปล่า
ตอนแรกก็จะเป็นสุขเวทนาเกิดอาการปราโมทย์แล้วข้าพเจ้าก็กำหนดชื่อพระสูตรสัจจสัญญาละเอียดแห่งพุทธองค์แล้วก็กำหนดชื่อพระสูตร อนุบุพพานิโรธสูตรแล้วทีนี้เขาก็ยังมีความสุขอยู่สักครู่หนึ่งเขาก็จะค้างอยู่ นิดหนึ่งแล้วก็เริ่มมีอาการปวดหลัง ค่ะเป็นทุกขเวทนาเข้ามา
เป็นทุกขเวทนาสาธุ
ค่ะ กราบสาธุค่ะแล้วก็ต่อสู้กับทุกขเวทนาไปไม่นานค่ะก็นั่งดับผัสสะขึ้นเขาลงเขา ไปนะคะท่านอาจารย์เดินมรรคต่อไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ พยายามไม่ต้องไปเขาเรียกว่าอะไรนะคะก็ไม่ต้องไปจดจ้องกับความทุกข์ที่เขาเกิดขึ้นนะคะ นั่งดับผัสสะขึ้นเขาลงเขาไป
ไม่ต้องพยายามนะไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไปใช้ความพยายาม
ไม่ต้องพยายามก็คือเราไม่สนใจเลย
ถ้าเราไปใช้ความ ถ้าเราไปใช้ความพยายามนี่คือเท่ากับเราไปจดจ้องเขาอยู่แล้วพยายามที่จะไม่จดจ้อง
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ก็คือไม่สนใจเลยปล่อยเขาจะเกิดอะไรก็ขึ้นเรื่องเขาไม่สนใจเราอยู่ที่ปลายจมูกอย่างเดียวเนาะ
อืม
ตั้งจิตไว้ที่ปลายจมูกเท่านั้น จะเกิดขึ้นยังไงจะเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราเราเป็นเพียงผู้เดินมรรค เนี่ยดูปฏิบัติไปปฏิบัติไปอยู่กับที่ปลายจมูกนี่แหละอาการทางกายทางจิตจะเป็นยังไงไม่สนใจเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ใช่ไหมเรื่องของเขาเขาเป็นผู้เดินเขาเป็นผู้ปฏิบัติ ใช่ไหมปล่อยเขา เรามีหน้าที่เดินมรรคอย่างเนี้ยทำให้ถูกขั้นตอนเสร็จนั้นต้องมีสัมปชัญญะว่าเสร็จตรงเนี้ยแล้วต้องไปไหน ใช่ไหม
ค่ะ
ในเมื่อทำเดินมาถึงตรงเนี้ยทำไหลมาสู่ทำตรงเนี้ยเสร็จแล้วเขาจะไปยังไงแต่ไม่ใช่ไปนำถ้าไปนำก็เสร็จอีก
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมเราต้องข้างในก็ต้องรู้ว่าเสร็จตรงนี้ก็ไปไหนต่อถ้าทำไหลไปสู่ธรรมไหลไปสู่ธรรมแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอีก ถ้าไม่ตรงตามที่ท่องไว้ ที่แทงตลอดเลยอันเนี้ยโดนหลอกแล้ว นะชาลีสีเข้ามาหลอกแล้ว เพราะนั้นก็อย่าไปเชื่อเขา ตรงนั้นก็ต้องดับความสะก็อัญเชิญสายปฏิจจสมุปบาทมาเล่นงานเขาได้เลยเพราะเขาหลอกเราแล้ว
ค่ะ
ทำให้เกิดความยินดีความเพลินไหลไปแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็เท่ากับอะไรขาดสัมปชัญญะนั้นผู้ที่ขาดสัมปชัญญะ ก็คือไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงไม่ทราบชัดตามความเป็นจริงเพราะฉะนั้น เวทนาที่ปรากฏวิตกที่ปรากฏเป็นเหตุที่เรียกว่าสัตว์ทันทีเลย เห็นไหม มีติดตึกขึ้นมาแล้ว เวทนามีติดตึกปัญญาพลาด นะครับปัญญาที่จะมารวมกันตรงนี้มีอะไรสัมมาทิฏฐิ นั่นคือความเห็นผิด สัมมาสังกัปปะทำงานถูกต้องดับปัสสะดับปัสสะอัญเชิญสายปัจจุสมุติบาทอะไรมาถูกต้องแต่ความเห็นผิด เพราะขาดสัมปชัญญะตรงนี้ไง ทั้งระบบทั้งสามอย่างรวมเป็นหนึ่งคือ ปัญญา เพราะฉะนั้นพอปัญญาพลาดปุ๊บเรียบร้อยเลยนั่นก็รวมทั้งระบบคือเรียกว่าสัมปชัญญะ นะเวทนาวิตกปัญญา รวมเป็นสัมปชัญญะเพราะนั้นองค์สัมปชัญญะเนี่ยถ้าหลุดตรงปุ๊บไม่มีทางที่จะเกิดองค์ของสติปัฏฐานสี่ ที่จะไปเห็นการบรรลุเป็นไปไม่ได้ ก็สติหลุดไปแล้ว ไม่ใช่สติหลุดสัมปชัญญะหลุดออกไปนะ ไม่ทราบชัดไม่รู้ชัดตามความจริงว่าตัวเองกำลังเป็นผู้เพ่งอยู่ เพ่งอะไรอ่ะ นะกำลังเพ่งอะไรเทียนเพ่งเผาเหล็ก สิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเพ่งผิดก็เสร็จ ก็ต้องเพ่งโดยอะไรโดยความเป็นธาตุด้วยปัญญาอันยิ่งเพ่งเข้าไปด้วยปัญญาอันยิ่ง เพ่งเข้าไปโดยความเป็นธาตุ อยู่กับอะไรดินน้ำไฟลม จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณมันควบคุมอยู่เนี่ย ต้องเพ่งเข้าไปเพื่อไม่ให้เขาควบคุมเรา เขาจะต้องควบคุมเราไม่ได้ นะครับผู้เดินมา โดยความเป็นอายนะเพราะนั้นเขาจะวิญญาณเขาจะเคลื่อนไปตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสมีรูปแสดงรูปมีเสียงแสดงเสียงทำให้เกิดปัญหาทั้งทุกอย่าง เราเพ่งดับอย่างเดียวเขาก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว โดยความเป็นปฏิจจสมุปบาทเห็นไหมถ้ามีฌานฤาษีมาก็ต้องอัญเชิญสายปฏิจจสมุปบาท เพราะนั้นต้องเพ่งให้ถูกต้องต้องทราบชัดรู้ชัดตามเป็นจริงแบบนี้องค์สติปัฏฐานสี่ถึงเกิด ไม่งั้นจะมากายเบาจิตเบา ลมที่หยาบจะ เริ่มแผ่วละเอียดละเอียดเบาจนกระทั่งดับลมอาสาสะปัสสะเป็นไปไม่ได้ ถ้ายังไม่ทราบชัดรู้ชัดตามแบบจริง แม้ต้องทราบชัด สิ่งที่เกิดในรูป ในรูปนั้นก็มีอะไร ในเรื่องของจิตบ้างมโนบ้างอย่างบ้าง นะครับและในรูปนี้ก็อยู่ในขันธ์ห้ารูปก็มีตาหูจมูกลิ้นกายใจอีก รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคำว่ารูปของพระองค์แบ่งเป็นสองนัยยะ นัยยะของจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณที่เขาทำงานอยู่ ในรูปของขันธ์ห้าคือ นวัตกรรมใหม่ สิ่งที่ท่านกำลังเพ่งกำลังทำอยู่เป็นเรื่องของนวัตกรรมเก่าก็คือของอะไร วิบากกรรม เป็นของเก่าที่ทำมาต้องชดใช้หนีไม่ได้หนีไม่ได้หนีไม่ได้ ต้องยอมรับความเป็นจริงทุกเรื่องราว เกิดก็ต้องยอมรับ ในความจริงที่เกิดขึ้น นี่คือวิบาก และแก้ไขโดยนวัตกรรมใหม่ เพราะอะไรเพราะเป็นผู้เดินตามแล้วไง มีครูบาอาจารย์แล้วเจอสัตบุรุษแล้ว เจอสหภูมิจารีแล้ว ที่อยู่ในฐานะแห่งครูมาแล้ว เจอสัตบุรุษแล้ว สู้ได้สบายมาก เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นในความดับตรงเนี้ยเมื่อเรารู้ชัดซึ่งรูป ตรงนี้ ความดับแห่งรูปย่อมเกิดขึ้นแน่นอน พอรู้แล้วนี่คือทุกข์อริยสัจ รู้แล้วเขาคือสมุทัยอะไรต่างมันก็เป็นทุกข์อยู่ดีสมุทัยมันตรงจิตออก ใช่ไหมถ้าปฏิปทานะก็ในส่วนที่ดับโดยนิโรธแล้วก็ปฏิปทาทางดำเนินให้ถึงการดับทุกข์โดยไม่มีเหลือตรงเนี้ย เพราะนั้นในอริยสัจสี่สามารถ เข้าถึงได้แน่นอน รู้ได้แน่นอน นะเพราะฉะนั้นปฏิปทาให้ถึงก็คืออะไรความดับแห่งรูป ถ้าไม่ดับรูปจะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดคุณเนี่ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดับไป ก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาคุณเป็นคุณคุณคืออะไร คุณแห่งรูป ความสุขไงชอบความสุขยึดความสุขแต่ความสุขมันดับไปได้อีกเห็นไหมมันก็เป็นทุกข์อีก เพราะนั้นจึงไม่ให้ยึดทั้งคุณและโทษ ดับให้หมด คุณทั้งหมด ที่เป็นโทษทั้งหมด แล้วก็อุบายเครื่องสลัดออกด้วยการเดินมรรคแบบนี้แหละ นะครับต้องดับแบบนี้ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า เพราะนั้นการดับผัสสะ การอัญเชิญสายปฏิจจสมุปบาท เพื่อจัดการเขา กิเลสทั้งระบบพังทั้งระบบสู้ไม่ได้ และเมื่อท่านมีอุบายเครื่องสลัดออกด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะโดย ตรงตามอริยวินัยของพระองค์ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะจัดการได้ทั้งสองระบบคือ ระบบของอดีต นะระบบของอดีต ก็คือจิตบ้างมโนบ้างซึ่งเป็นกรรมเก่า ระบบปัจจุบันที่ยังอยู่ปัจจุบันก็สลัดคืนไม่ยึดปัจจุบันปล่อยวางด้วย แล้วก็ระบบอนาคตนวัตกรรมใหม่ คือรูปนามขันธ์ห้า เพราะฉะนั้นการเดินมรรคจึงต้องทำทั้งระบบ อดีตปัจจุบันอนาคตและปล่อยวางอนาคต ถึงจะอยู่แบบเป็นสุข เมื่อเข้าใจธรรมก็จะสามารถ เข้าถึงธรรมตามที่องค์ตรัส ก็จะเกิดสติปัฏฐานสี่กายในกายเวทนาในจิตในจิตธรรมในธรรมได้ นั้นลมเขาต้องดับแน่นอน ในเมื่อเขามาถูกต้อง ไม่ได้มาผิดอ่ะ เห็นไหม เพราะนั้นเขาต้องมาถูกต้องตามนี้เมื่อมาถูกต้องตามนี้ก็ต้องดับตามนี้ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะมีกำลังไปดับเขาได้ก็ต้องอินทรีย์ห้า ใช่ไหม สะสมจนกระทั่งเกิดอุเบกขาไปโพชฌงค์ พอกล่าวมาทั้งหมดทั้งมวลต้องอาศัยอินทรีย์ห้าหมดเลย นะที่เดินมรรคมาทั้งหมด เป็นอินทรีย์ทั้งหมด เพราะฉะนั้นอินทรีย์ต้องอะไรย่อมยัง จิตทินรีให้ประชุมลงด้วยความน้อมใจเชื่อ นี่ก็คือโอกันตสังยุตที่ท่านน้อมใจเชื่อมา10 นัยยะ แล้วก็ต้องเป็นความเห็นถูก เขาถึงจะประชุมลงด้วยสัทธินตินทรีย์ได้ เห็นไหมถ้าไม่น้อมใจเชื่อพระองค์ก็ปฏิบัติไม่ได้บรรลุธรรมไม่ได้ ก็เดินมาไม่ถึงจุดนี้ นี่เดินมาถึงจุดนี้ก็แสดงว่าเชื่อพระองค์แล้ว ปฏิบัติได้แล้ว นะครับเพราะนั้นเขาจึงยังวิริยะ นักสี่ให้ประชุมลงด้วยการประคองไว้ นะประคองไว้ ไม่ให้เป๋ซ้ายเป๋ขวาหลุดหน้าหลุดหลังมั่วไปมั่วมา เพราะนั้นอินทรีย์ก็ต้องประคองไว้หมดนี่คือการทำหน้าที่ของอินทรีย์ห้าและพละห้าร่วมกัน นะครับอิทธิบาทสี่ก็เข้ามาช่วย สัมมาประธานสี่ก็เข้ามาช่วย นะครับ อริยมรรคเป็นแปดก็เดินด้วยกัน องค์โพชฌงค์ก็สะสมไว้สะสมไว้ ทั้งหมด จนกระทั่งวันนี้เกิดสภาวะปุ๊บสติปัฏฐานสี่ ลมถึงจะดับ ถ้าเกิดศึกษาอย่างนี้เข้าใจแบบนี้รู้แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเขา เกิดสภาวะนี้ก็ยังสติ สี่ให้ประชุมลงด้วยความเข้าไปตั้งไว้ นั้นสติจึงเป็นผู้ที่เหมือนนายทวาร จะต้องไม่เปิดประตูให้กิเลสเข้าบ้าน เขาเข้ามาต้องดับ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 เขาเข้ามาต้องดับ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  ชาฤาษีมาอัญเชิญสายปฏิจจสมุปบาทจัดการ ใช่ไหมก็จะทำงานร่วมกับสัมปชัญญะซึ่งมีสติอยู่ แต่ยังไม่ใช่สติปัฏฐานสี่ เป็นสติ โดยทั่วๆไป ที่เดินมานะครับอันนี้ก็เป็นสติ แล้วก็ยังอะไรสมาธินัตติให้ประชุมลงด้วยความไม่ฟุ้งซ่าน เพราะเมื่อเดินทำมาถึงระดับนี้ย่อมไม่มีการฟุ้งซ่านแน่นอน จะบอกว่าฉันฟุ้งซ่านออกมามันเป็นไปไม่ได้ ก็แสดงว่าเป็นอินทรีย์ห้าที่ไม่ใช่อินทรีย์ห้าพระองค์ เป็นของปลอม ผู้ที่พูดบอกว่ามีการฟุ้งซ่านเสร็จฟุ้งไม่ได้ แต่ถ้าเข้าสู่ระบบนี้เขากำลังจะบรรลุธรรมฟุ้งไม่ได้หรอก อินทรีย์ก็รวมเป็นปึกแผ่นเป็นแก่นสารถ้าขนาดนี้แล้วพร้อมจะบรรลุธรรมแล้วไม่งั้นจะเรียกอุเบกขาโพชฌงค์ไปได้ไง นั้นเข้าสู่ระบบอุเบกขาโพชฌงค์ไม่มีทางฟุ้ง อะไรเพราะอะไรเพราะเขายังปัญญาณสี่ให้ประชุมลงด้วยความเห็น ในอริยสัจสี่ในอริยมรรคแปด ความเห็นที่ถูกต้องที่จะเข้าไปทำให้วิญญาณดับสนิท จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างต้องโดนชำระจิตแบบนี้ แล้ววิญญาณจะดับสนิทตรงนี้ เห็นไหม นั้นสติปัญญาและนามรูปจะดับไปพร้อมกับวิญญาณดับ จะดับไปพร้อมๆกัน อันนี้ก็คือ เป็นสภาวะเป็นยอดแห่งองค์โพธิปักขิยธรรม ยอดแห่งโพธิปักขิยธรรมก็คือปัญญาณสี นั้นทุกท่านจึงต้องมารู้ชัดทราบชัดตามความเป็นจริง ย้อนไปย้อนมาแย้งไปย้อนมาอยู่อย่างนี้แหละ ถึงจะเข้าใจธรรม ไม่งั้นจะทำให้ลมดับเข้าไปได้ไง ใช่ไหมเมื่อลมดับแล้วก็ต้องไปถูกต้องตามที่พระองค์ตรัสต้องไปจับอดีตของท่านคืออะไรก็คือสัจจสัญญาในอดีตที่พระองค์ตรัสสัจจสัญญาเรียกแห่งพระองค์ ก็ต้องมี กามสัญญา วิตกวิจาร ในปัจจุบันเป็นวิตกวิจารอยู่ ใช่ไหมหรือเป็นกามสัญญาก็ว่ากันไป ใช่ไหมครับอนาคตพระองค์ก็ตัดขึ้นไปอีก เช่นอยู่ชั้นที่สองอดีตคืออะไรกามสัญญาปัจจุบันคืออะไรวิตกวิจาร อนาคตคืออะไรคือปัญจาลสูตรใช่ไหมปัจจุบันคืออะไรอนุบุพพนิโรธสูตร อดีตคืออะไรคือสัจสัญญาเรียนแห่งพระองค์ก็คือกามสัญญา <coughs> อนาคตคืออะไรปัญจาลสูตรปัญจาลสูตรคืออะไร ถ้าอยู่ฌานสองก็ให้ไปดับฌานที่สามคือปิติ
โอกาสเป็นที่แคบ ค่ะ
เห็นไหมดับปิติ ไม่งั้นก็จะเข้าไม่ได้เพราะอะไรเพราะเขาไม่เต็มระบบด้วยอดีตปัจจุบันอนาคต ตอนนี้ก็ทำให้เต็มระบบพอเต็มระบบพอขึ้นไปอยู่ฌานที่สาม สมมติขึ้นไปอยู่ฌานสามอดีตของฌานที่สาม ฌานสามมีอดีตก็คือกามสัญญาวิตกวิจารปัจจุบันก็คือ ปิติ อนาคตของฌานที่สามคืออะไรก็คือฌานที่สี่ใช่ไหมก็คือโอกาส การบรรลุโอกาสในที่แคบ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นในสภาวะที่บงการ ในอนาคตของฌานที่สามเขาคืออะไรจำได้ไหม ยังเดินเดินมันยังไม่ถึง
อะไรนะคะ
อนาคตของ ฌานที่สาม
ชั้นที่สามอนาคต
ก็คืออุเบกขา
ดับลม
ยังไม่ดับ ก็คือลมอัสสาสะปัสสาสะต้องดับทุกขบวนการอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าการบรรลุโอกาสในที่แคบก็คืออุเบกขาและสุข ไม่ดับ แม้ถ้าไปฌานสี่ก็ไปอีก
อืมค่ะ
ใช่ไหม ถ้าอยู่ฌานที่สี่ ก็คือทางลมอัสสาสะปัสสาสะแบบนี้คืออนุปุพพานิโรธสูตรใช่ไหม
ค่ะ
เพราะนั้นเขาก็คือปัจจุบัน
อืม
ถ้าไปอยู่ฌานสี่ อดีตของฌานที่สี่ก็มีฌานหนึ่งฌานสองฌานสามก็คืออะไร
ค่ะ สัจจะสัญญา
ดับกามสัญญาดับวิตกวิจารดับปิติ
ค่ะ ค่ะ
มาปัจจุบันของฌานที่สี่ ก็คืออะไรลมอัสสาสะปัสสาสะดับ
ค่ะ
ถูกไหม นั่นก็หมายถึง โอกาสในที่แคบของ ในฌานที่สี่ก็คือ รูปสัญญาดับ เพราะนั้นเราต้องแยกว่าอนาคตเขาคือ ปัญจาลสูตรปัจจุบันก็คืออนุปุพพานิโรธสูตร อดีตก็คือสัจจสัญญาเลแห่งพระองค์และในอนาคตของสัจจสัญญาเลของก็คือปัญจาลสูตรเหมือนกัน เห็นไหมเพราะฉะนั้นในสัจจสัญญาเลแห่งพระองค์เนี่ยพระองค์ตรัสไว้เนี่ยเป็นทั้ง ในอดีต เป็นทั้งบรรลุปัจจุบันและก็เป็นทั้งบรรลุอนาคตเลยนะ
ค่ะ
อยู่ในธรรมเดียวกันนะ ใช่ไหมแต่ว่าตรงปัจจุบันเราก็จะเน้นเป็นเรื่องของอนุบุพานิโรธสูตรจะได้ไม่งงกันเดี๋ยวจะงงกัน เห็นไหม แต่ถ้าเข้าใจแล้วก็จะเชื่อมต่อด้วยกันได้ ก็คือจะต้องบรรลุทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต นะครับ ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ที่งงๆกันอยู่เพราะจริงๆแล้วฌานหนึ่งสองสามสี่เป็นธรรมลึก ถ้าใครเข้าใจฌาน1 2 3 4ได้ฌานที่เหลือได้หมด
อืม
นะครับไม่ได้ยากอะไร เพราะฉะนั้น ผู้ที่กล่าวธรรมโดยไม่ได้มีหลักฐานไม่ได้มีการเดินมรรคอย่างถูกต้องตามมรรควิธีของพระองค์ ก็จะ ผิดแน่นอน นะผู้นั้น ก็จะต้องลงนรกได้ฉันเป็นวิสัย ตามที่ผมตัดหลังการทำกาละ1 กัปคือ 100,000 ปีแน่นอน นะครับเพราะนั้นเราทำถูกต้องไม่ต้องกลัว แล้วก็ไปตามพระองค์ แล้วก็มีเครื่องพิสูจน์เครื่องยืนยัน ด้วยพระสูตรและด้วยอนุสาสนีปัญญา ที่ มีอยู่และก็สามารถจับต้องได้ด้วยสภาวะข้างใน นะ ที่เห็นจิต จะเห็นชัด นะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมท่านบุญธิดา
อืมที่ท่านอาจารย์พูดมาเข้าใจค่ะแต่ก็ ในส่วนของวิบากกรรมที่เจอก็คือต้องดับผัสสะสู้อย่างเดียว
ต้องยอมรับตามความเป็นจริง ดับภาษาต้องดับอยู่แล้ว ทางฤาษีก็มาก็อัญเชิญสายปฏิจจสมุปบาท ยอมรับตามความเป็นจริงสิ่งที่เกิดขึ้นหนีไม่ได้หนีไม่พ้น ใช่ไหมครับเพราะเป็นเหตุการณ์ที่กระทำไว้ทั้งหมดในอดีต ภพนี้ชาตินี้ก็แค่มาชดใช้ เหมือนพระองค์ทำไว้ทั้งหมด สุดท้ายที่พระองค์จะปรินิพพานก็ต้อง เสวยพระกยาหาร ต้องรับอาหารมื้อสุดท้ายแล้วก็ ปรินิพพาน นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านก็ต้องมีอดีต เหมือนกับองคุลิมานก็จะ มารอบข้าว นะครับยิ้มทุ่มลงมาพระองค์ก็รู้ตรงนั้นก็ให้ ห่อเลือดที่เท้าซ้ายที่มือเท้าซ้าย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องยอมรับไงแต่จากหนักเป็นเบา เมื่อท่านมีการเดินมรรคดับผัสสะ อัญเชิญสายปฏิจจสมุปบาทหนักเป็นเบา จะเกิดก็ต้องเกิดก็ต้องยอมรับ อันนั้นก็ถือว่าเป็นครูของเราอย่างดีนะ เหตุการณ์ทั้งหมดจะมีการทดสอบโดยธรรมชาติ นั่นคือครูบาอาจารย์อย่างดีเลย เพราะนั้นจะทดสอบยังไงทดสอบจากตัวท่านเองก่อน เจ็บป่วยไม่สบายอาชีพกิจการงาน ต่อไปเป็นญาติสายโลหิต ญาติสายโลหิตที่นี้ก็ทั้งสามีและภรรยาและลูก ห่างไปก่อนพ่อแม่ห่างออกไปอีก พี่ป้านะอาลุง นะอันนี้ระดับหนึ่งระดับสองเสร็จแล้วไปไหน มวลหมู่มิตรเพื่อนฝูงระดับสาม ระดับสี่ไปบริวารและเขาจะวนกลับมาหาท่าน เพราะฉะนั้นท่านจะต้องบรรลุธรรมในรอบของเขาเนี่ย ถ้าบรรลุไม่ได้เขาจะวนกลับมาหาท่านถ้ายังบรรลุไม่ได้เขาก็วนกลับมาหาท่านเพราะนั้น ก็อย่าร้อนใจในภายหลังถ้าไม่ทำซะวันนี้ ไม่ทำซะเดี๋ยวนี้ก็อย่ามาพูดว่าร้อนใจในภายหลังเป็นปัญหามาตลอดเมื่อรู้แล้วต้องแก้ไข เมื่อรู้แล้วต้องแก้ไข ใช่ไหมครับรู้วิธีแก้ทางแก้แล้วก็แก้ให้ถูกต้องตามมรรควิธี ท่านก็จะรอดพ้น แต่ถ้าไม่แก้ตามมรรควิธีที่ผมบอก ก็จะร้อนใจภายในภายหลัง นะครับร้อนใจภายในหลัง ก็จะร้อนใจไปเรื่อยๆร้อนใจไปเรื่อยๆเพราะอะไร มันไม่เข้าใจ ว่าเขาเป็นธรรมชาติเป็นครูบาอาจารย์อย่างดี ที่มาสอบอารมณ์ท่าน นั่นแหละเป็นสิ่งที่เคยต้องเชิดชูและขอบคุณอย่างยิ่ง ถ้าท่านดับปัสสะผ่านเดินมรรคผ่านท่านก็จะบรรลุได้เร็วพลัน แต่ถ้าบททดสอบมาทดสอบท่านแล้ว งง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  ฟูมไฟไม่ผ่าน ไม่ผ่าน นี่คือบททดสอบตามธรรมชาติก่อนบรรลุและหลังบรรลุสังเกตให้ดี มีตลอด
ก่อนจะบรรลุเขาจะมาอย่างหนักเลย
มีทุก
<laughs> มาทดสอบแบบนี้ค่ะ
ท่านก็รู้อยู่เนี่ย
แล้วเมื่อวานก่อนที่จะนั่งสมาธิ ก็ทำใจไม่ได้ แต่ว่าก็ฟังที่ท่านอาจารย์บอกก็คือ ต้องรับในสิ่งที่เจอให้ได้ ดับผัสสะไป ข้าพเจ้าดับผัสสะแผ่เมตตา ดับผัสสะแผ่เมตตาสู้กับเขา แล้วก็ เอาตัวเองมานั่งสมาธิ แล้วตอนนั่งสมาธิรอบเมื่อคืนก็ สามารถที่จะ ได้เสวย องค์ปราโมทย์นะคะ ก็ได้เดินมรรคตามปกติไม่
สาธุ
ฟุ้งซ่านออกไปกับอนุโมทนาสาธุค่ะ
ไม่ดีแล้วเก่งมากเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละจะได้เป็นบาทฐานให้ท่าน ท่านจะได้ต่อสู้ต่อไปได้อย่างสบายแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจเลย เกิดก็คือเกิด เกิดมาก็แก้ไขไปเกิดมาแก้ไขยอมรับ แม้ว่าไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ผิดไม่สนยอมรับหมด ยอมรับหมดเพราะอะไรมันเป็นเรื่องของอดีตหมดนะท่าน เป็นเรื่องของกรรมเก่า เป็นเรื่องของวิบากกรรมหมด ต้องยอมรับหมด ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้น นะครับ โดยใช้มรรควิธีเข้ามาแก้ไข ชีวิตก็จะปรับใหม่ทั้งอาชีพหน้าที่การงาน นะสามีภรรยาลูก นะครับหรือผู้ที่อยู่ร่วมกันใกล้ชิดกัน นะครับก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงหนีไม่ได้หนีไม่บรรลุ โต้ตอบไม่บรรลุ ต้องเดินมรรคกันใหม่สู้กันใหม่อีกทำกันใหม่อีก เมื่อรู้แล้วก็ดำเนินการถูกต้องก็จบ นะครับ บางวิธีก็จะไปได้อย่างสบายเพราะทุกท่านมีวิบากไม่เท่ากัน มีกรรมไม่เท่ากัน ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการสอนการบอก จึงไม่สามารถบอกสอน ทุกท่านแบบเดียวกันหมดได้มันทำไม่ได้ นี่ก็เป็นเครื่องชี้ชัดวิบากแต่ละท่านไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นธรรมในการให้ก็ไม่เท่ากันไม่เหมือนกันแต่เป็นธรรมเดียวกัน เป็นธรรมเดียวกันเหตุการณ์คนละเหตุการณ์ นั้นคนละสถานที่คนละเวลาคนละอายุ เรื่องเหล่านี้ก็เป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์ที่ท่านก็ทราบเหมือนกัน อันนี้ เมื่อผู้เดินมรรคเข้ามาเดินมรรค พระองค์ถึงตรัสให้เป็นผู้เดินตาม ใครนะ
อืม
ตามรัตนห้าที่หาได้ยากในโลกที่ผมตรัสไว้ เห็นไหมตั้งแต่สัตบุรุษขึ้นมาคือรัตนห้าที่หาได้ยากในโลก แล้วก็ผู้ที่มีตำแหน่งเป็นครู ก็คือสหพรหมจารี นั่นก็หมายถึงวิมุตติญาณทัศนะ นะความหมายมีหมดนะ ผู้ที่บรรลุอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ ผู้ที่บรรลุสัมมาวิมุตตินั่นก็คือที่สุดแห่งทุกข์ คือที่ผมตรัสไว้ก็คือสหพรหมจารี นะครับผู้ที่ถึงตรงนี้ นั่นคือที่สุดแห่งทุกข์ครับ ส่วนผู้ที่ได้วิมุตติก็คือสัตบุรุษที่ผมตรัส นะครับก็ต้องเดินตาม ท่านเหล่านี้แหละ เราก็เป็นผู้ มาบอกมาสอนให้เขากันอีกทีนึงนะที่เป็นนามสมมุติว่าผู้นำจิต นะก็คือเราก็บรรลุในส่วนขององค์สัทธาธิมุตติ นะครับ เอาละมีคำถามเพิ่มเติมไหม
กราบอนุโมทนาสาธุค่ะไม่มีค่ะ
เก่งมากที่ทำมาก็ดีแล้วนะก็ทำต่อไปเข้าใจยังจะลูกน้อย
อืมเข้าใจค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ
อนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับท่านบุญธิดาสิริโภไคย เดินมรรคอยู่ในระดับไหนแล้ว
ในระดับ ทัศน ยถาภูติญาณสมาธิค่ะ
เดินให้เร็วๆนะจะได้เข้าไปเชื่อมต่อระบบ
ค่ะ
อนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับ
ค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์กราบแทบเท้าท่านอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ